คุณหมอครับ สวัสดีครับ
คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัส สวัสดีครับพี่ถนอมครับผมหมอวิรชัยครับ
ครับ มีน้องจิมมี่ด้วยครับ วันนี้น้องจิมมี่วีรัตน์
ครับ
ค่
นะ
น้องจิมมี่ครับสวัสดีนะ
ะ
แล้วก็
ครับ
ขอเชิญพี่ผู้ใหญ่สถิตสะเดาด้วยนะครับ จากตำบลหมู่ที่สามตำบลขวาวอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พี่ผู้ใหญ่ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ถนอมครับกับน้องจิมมี่ครับผม
ค่ะ
ก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่พี่ผู้ใหญ่และกับคุณหมออย่างเป็นทางการนะครับ สวัสดีปีใหม่ทั้งสองท่านนะ
สวัสดีค่ะ
ครับเช่นกันครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับผมเช่นกันครับ
ครับ โรงงานนี้อยู่ฝั่งบ้านคุณหมอคือฝั่งยโส
อืม
แต่ว่าลมพัดมาหาพี่ผู้ใหญ่สถิตอยู่ที่ <laughs> อยู่ที่เสลภูมิใช่ไหมครับ
ร้อยเอ็ดอ่าเสลภูมิ
ครับ
พี่ผู้ใหญ่ครับ
เต็มเต็มเลยครับพี่ถนอมครับ
เออ เต็มเต็มเลยเหรอ
เต็มเต็มเลยครับ
<laughs> สงสารชาวบ้านนะพี่คุณหมอคุณหมอส่งคลิปชาวบ้านมาว่าโอ้ยพ่อใหญ่ก็เหม็นแม่ใหญ่ก็เหม็น
ครับ
อืมค่ะ
เด็กๆก็เหม็นโรงเรียนก็เหม็นเนี่ยนะ
กระทบไปหมด
ครับ
โอ้ยแล้วก็นอนไม่ได้ด้วยนะมันเหม็นนี่มันนอนไม่หลับเลยนะกลิ่นเหม็นเนี่ยนะเออ
อา อืมใช่ค่ะมลภาวะทางกลิ่นนะคะ
ครับผม
ครับก็
อากาศ
เราได้ทำอะไรไปแค่ไหนครับที่ทางโรงงานได้ปรับปรุงแก้ไขถึงตอนนี้นะมาเป็นยังไงครับคุณหมอครับ
คือเริ่มแรกเราหลังจากได้รับกลิ่นเหม็นนะครับพวกเราก็อดทนอยู่ประมาณเกือบเดือนนะครับทีนี้
ครับ
เมื่อชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนมากขึ้นก็ไม่รู้จะทำยังไงครับก็มีการประชุมกันแล้วก็ลงความเห็นว่าเราเราควรจะมีการร้องเรียนหน่วยงานภาครัฐให้ให้ได้รับทราบครับตามเป็นหนังสือครับโดยมอบหมายให้ผมนายแพทย์วีระชัยสายศรีครับเป็นประธานชมรมตั้งชื่อว่าชมรมกลุ่มคนรักสุขภาพตำบลเดิดครับ
ครับ
เราก็ได้ทำหนังสือร้องเรียนไปยังเทศบาลตำบลเดิดแล้วก็อุตสาหกรรมจังหวัดศูนย์ดำรงธรรมนายอำเภอผู้ว่าราชการจังหวัดสาธารณสุขจังหวัดสิ่งแวดล้อมจังหวัดนะครับเราก็ก็ก็ทำหนังสือร้องลงวันที่ยี่สิบกันยายนนะครับที่จำได้หนังสือฉบับแรกที่เราร้องเรียนเข้าไปครับ
ครับ ครับตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ก่อนที่พวกเราจะร้องเรียนก่อนที่พวกเราจะร้องเรียนก็จะมีจังหวัดก็พอได้ได้รับทราบปัญหาจากเทศบาลท่านได้รายงานขึ้นไปว่ามีโรงงานตั้งแล้วก่อความเดือดร้อนรำคาญส่งกลิ่นเหม็นรบกวนชาวบ้านครับเขาก็มีการตั้งคณะกรรมการระดับจังหวัดลงมาตรวจสอบดูครับก็พบว่ามีกลิ่นเหม็นจริงแล้วก็พยายามที่จะหาทางแก้ไขปัญหานะครับแล้วก็มีการร่วมประชุมกันครั้งแรกเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนนะครับเดือนกันยายนว่าผมก็ได้เข้าร่วมประชุมด้วยครั้งแรกครับ
ครับ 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 ครับ
หลังหลังจากนั้น ก็ประชุม กันก็มีมาตรการต่างๆให้โรงงานปฏิบัติแล้วก็ ทั้งมีการออกคำสั่ง นะครับจาก หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้โรงงานปฏิบัติเพื่อการแก้ไขระงับความเดือดร้อนรำคาญกลิ่นเหม็นนี้ครับให้พี่น้องชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงครับ
ครับ ซึ่งเข้าใจว่าทางสิ่งแวดล้อมภาคเนี่ยลงไปเก็บข้อมูลให้ทั้งหมดเป็นตัวยืนยันว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นความจริงใช่ไหมครับคุณหมอครับ
ครับสิ่งแวดล้อมภาคนี่ได้รับมอบหมายจาก ท่าน อธิบดีกรมควบคุมมลพิษนะครับท่าน อรรถพล
อรรถพลเจริญชันษาครับ
เจริญจันสาครับท่าน ได้ออกรายการกับพี่ถนอมแล้วก็ก็หมอวัน ตอน ที่ NBT ครับแล้วก็
ครับ
ท่านได้มอบหมายให้ ท่านผู้อำนวยการสิ่งแวดล้อมภาคสิบสองมามา รับทราบปัญหาครับ แล้วก็มีการส่ง ทีมจาก กรมควบคุมมลพิษครับเป็นการเก็บตัวอย่างกลิ่น
ครับ
ที่โรงงานครับ แล้วก็ผลปรากฏว่า กลิ่นมีการเกินมาตรฐานจริง ครับ
ครับ
แล้วก็
เห็นว่า เห็นว่าพอลงไปแล้วเนี่ยไม่ใช่ดูแต่ชาวบ้านร้องกลิ่นอย่างเดียวนะพอไปสืบสาวเราเรื่องดูไปเดินไปดูไปซุ่มไปก็เอ้าไปเจอน้ำอีกใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
ช่วงนั้นเป็นช่วง หน้าฝนครับแล้วก็น้ำมันเอ่อขึ้นมาจากลำน้ำยังนะครับขึ้นมา
ครับ
แล้วก็มีแหล่งน้ำธรรมชาติแล้วก็มาประชิด ทำนบ บ่อน้ำเสียของโรงงานครับแล้วก็
ครับ
อืม
ท่านก็เลยแสดงความเป็นห่วงแล้วก็มาตรการต่างๆที่จะรองรับในอนาคตเผื่อมีปัญหามาแล้วก็จะทำให้ระบบนิเวศหรือว่าน้ำเสีย เป็นบริเวณกว้างทั้งจังหวัดนะครับ ก็
ค่ะ
อืม
รู้สึกแสดงความเป็นห่วงนะครับ ท่านก็เลยตั้ง
ครับ
ลงลงมาดูเป็นพิเศษนะครับ
อืม
เราก็เลยได้
ครับ
ได้ วางแผนแก้ปัญหาอีก ในในระดับกว้างขึ้นไปครับไม่ได้แก้ปัญหาเฉพาะกลิ่นอย่างเดียวครับ
ท่าน เอ่อท่านถ้าดูภาพนี้นะภาพตอนนี้เนี่ยคือผู้ว่าก็ไปหาคุณหมอถึงบ้านเลยใช่ไหมครับคุณท่านผู้ท่านคุณหมอครับ
ครับผู้ว่าลงพื้นที่มาครับมามาสำรวจดูว่า
อืม
ว่าพวกเราได้รับความเดือดร้อนกันมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ ครับอ่าทีนี้ถามพี่ผู้ใหญ่บ้างพี่ผู้ใหญ่สถิตครับ
ครับผม
เอ่อที่เราฟังนี่ก็คือต้นตออยู่ฝั่งยโสอำเภอเมืองที่ตำบลเดิดแน่นอนชาวบ้านรวมตัวกันเป็นกลุ่มอนุรักษ์นะครับดูแลสุขภาพก็พยายามขับเคลื่อนเคลื่อนตัวอยู่ทุกอย่างนะครับตอนแรกก็กว่าจะมีแนวร่วมเข้ามาร่วมด้วยนะก็ก็ต้องรีรอกันว่าจริงไม่จริงใช่ไม่ใช่เดี๋ยวจะเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ใช่ไหมครับคุณหมอครับมันใช่ไหมบางคนก็กล้ากล้ากลัวกลัวนะแต่ว่า
ค่ะ สุขภาพตำบลเดิด อืม ค่ะ ต้องพิสูจน์กันก่อนใช่ใช่ค่ะ
เราก็ต้องบอกว่าได้ได้คุณหมอเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
อืม
ท่านเสียสละนะนำพาชาวบ้านและปกป้องสิทธิของชาวบ้านที่จะได้อากาศบริสุทธิ์นะครับ
ขับเคลื่อนนะคะ
แล้วฝั่งพี่ผู้ใหญ่ทางเสลภูมิตำบลขวาวเนี่ยมันมันไกลจากโรงงานขนาดไหนมันข้ามแม่น้ำแม่น้ำชีมาใช่ไหมครับพี่ผู้ใหญ่
อ๋อมันมันข้ามแม่น้ำยางครับ
อ๋อแม่น้ำยังอ่ายังสาขาของชีอ่า
ครับข้ามแม่น้ำยางมาก็ จากจากหมู่บ้านผมนะครับ จากหมู่บ้านผมก็สามารถมองเห็นหลังคาของของโรงงานนะครับที่ตั้งของโรงงาน
โรงงาน
อืม
ชัดเจนครับ
ครับสักกี่กิโลได้พี่สักกี่โล
มัน ลักษณะว่า อ่าข้ามข้ามแม่น้ำมาฝั่งผมเนี่ย มันจะเป็นพื้นที่การเกษตรที่อ่าชาวบ้านเขาเนี่ยทำนาปีนาปลังนะครับ
ครับ อืม
คือมันก็ไม่มีต้นไม้นะนะไม่มีต้นไม้ที่จะมาบดบังเวลากลิ่นมาหรือเวลาลมมาเงี้ยครับ
ครับ
ไม่มีไม่มีแรงต้านไม่มีอะไรที่แบบ
ไม่ ไม่มีกันชนเลยว่างั้นเถอะ
มัน
อืม
เนาะมาเต็มเต็มเลยใช่ไหม
ครับไม่มีอะไรบดบังเลยคือมาก็มาแบบเต็มๆเลยนะครับ
มาโดนจมูกเราเลยอะนะ
ครับครับมาเต็มๆเลยมันก็อ่าได้รับความเดือดร้อนนะครับ
อืม
ชาวบ้านมันก็มีทั้งเด็กพวกเด็กเด็กนักเรียนอย่างเงี้ยเงี้ยครับแล้วก็ผู้สูงอายุนะครับ
อืม ครับ ครับ
ผู้ป่วยติดเตียงนะครับ
ครับ
แล้วก็ชาวบ้านทั่วไป แล้วก็รวมไปถึงพระสงฆ์องค์เจ้าด้วยนะครับ <laughs> ก็เดือดร้อนเหมือนกัน
เดือดร้อนหมดเลย
กระทบหมด
พี่ผู้ใหญ่
นะครับฉัน
เลย
พี่ผู้ใหญ่คุณ
ภัตตาหารไม่ได้เหมือนกันมันกลิ่นมันเหม็นนะครับ
อ่า
จะอ้วก
พี่ผู้ใหญ่สถิตครับพี่พี่หมอครับผม
ครับ
อืม
เชิญท่านอรรถพลเจริญชันษานะครับอธิบดีกรมควบคุมมลพิษเข้ามาคุยแล้วก็รับทราบตรงนี้ด้วยเพราะว่าท่านยังส่งข้อมูลให้ผมต่อเนื่องเลยนะ
ค่ะ ตามต่ออืม
ไม่ได้เงียบเลยนะท่านก็บอกว่าเออขณะนี้ที่เดิดเป็นยังไงนะครับท่านก็ส่งข้อมูลแจ้งมาให้เราได้ทราบอยู่โดยเป็นระยะระยะนะครับวันนี้
ค่ะ
ครับ
คุยกับคุณหมอกับพี่ผู้ใหญ่ที่ร้อยเอ็ดนี่นะก็ถือโอกาสเชิญท่านอรรถพลเข้ามาด้วยท่านอรรถพลครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หนอมครับสวัสดีครับทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับคุณหมอด้วยนะฮะ
สวัสดีครับท่านอธิบดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีปีใหม่
อืม
ครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
ด้วยครับขอบคุณท่านด้วยครับ
อ่า ครับผมสวัสดี
ครับ
อืม <chuckles>
ปีใหม่กันก่อนนะครับผมให้พี่ผู้ใหญ่เล่าต่ออีกนิดหนึ่งว่าเอ่อพอกลิ่นมันมาเนี่ยของเอ่อพี่หมอวิรชัยนี่ก็เริ่มเริ่มทำหนังสือเรื่องนี้ตั้งแต่
ค่ะ
ยี่สิบ กันยา
อืม
นะปีหกสี่นะครับทีนี้ของพี่ผู้ใหญ่เนี่ยรับปัญหาผลกระทบจากจากกลิ่นเนี่ยตั้งแต่ช่วงไหนเมื่อไหร่ครับเพราะว่าโรงงานเขาก็ตั้งมาพอสมควรแล้วครับ
ครับ
อืม
ก็ตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาเป็นต้นมานะครับ
ตั้งแต่สิงหา
ช่วงที่โรงโรงงานมันเปิดนะครับ
อ๋อสิงหาก็ประมาณนั้นใช่ไหมคุณหมอก็พอๆกันนะพร้อมๆกันใช่ไหมสิงหากันยาคุณหมอ
ครับ ประมาณ
ใช่ครับ
ก็เคลื่อนตัว
สิงหากันยา
คือคือมันมี
อืม
ตุลาพฤศจิกานะครับ
ปัญหาก่อน ครับ
ครับ
พวกท่านผู้ใหญ่ท่านก็ร้องเรียนไปทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ส่วนหมอก็ร้องเรียนมาทางยโสธร
อืม
ทีนี้
ค่ะ
พวกเราก็ก็ยังไม่ได้รวมกัน
เออ
ทีนี้
ครับ
พอมาได้สักระยะหนึ่งหมอก็เข้าไปสำรวจนะครับ ลงพื้นที่ไปก็ไปพบท่านผู้ใหญ่สถิต แล้วก็ผู้นำหมู่บ้านทางฝั่งตำบลขวาวครับ ก็เลย
อืม
ได้มาร่วมในการรับทราบปัญหาด้วยกันครับ แล้วก็มาร่วมในการที่จะสะท้อนปัญหาให้ท่านอธิบดีกรมควบคุมมลพิษนะครับ
ครับ
ก็คือท่านท่านได้มอบหมายให้ ผู้อำนวยการสิ่งแวดล้อมภาคสิบสองอุบลราชธานีลงมารับทราบปัญหานะครับผู้ใหญ่ก็ได้ประสานพี่น้องที่เดือดร้อนทางตำบลขวาวไปร่วมรับทราบปัญหาที่
อืม
ค่ะ
ตำบลเดิดครับ
ครับ
ที่ที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาหกสิบสามครับ
อืม
อืม ซึ่งซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปว่าวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณหมอจะสรุปให้ฟังว่าวันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวท่านอธิบดีจะได้เพิ่มเติมตรงนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ยก็แน่นอนมันมีความความ ความทุกข์ความยุ่งยากความ
ใช่ ๆ
สับสนในข้อมูลในหลายๆหลายอย่างนะครับ
อืม
ในความไม่แน่นอนว่ามันจะได้รับการแก้ไขไหมชาวบ้านก็ปวดหัวตัวเป็นไข้กันมาเรื่อยๆมีปัญหาระบบทางเดินหายใจนะครับคุณหมอก็ส่งข้อมูลให้เราได้ยินได้ฟังโดยตลอดท่านส่งมาปั๊บเนี่ยผมก็รีบส่งท่านอธิบดีอรรถพลท่านก็รีบมอบหมายสั่งการก็จะไปอย่างนี้ตลอดคุณหมอส่งมาผมส่งไปคุณหมอส่งมาผมส่งไปพอท่านท่านอธิบดีทำไงต่อปั๊บท่านก็ส่งกลับมาให้ผมอีกว่าขณะนี้เรื่องไปยังไง
ค่ะระบบทางเดินหายใจเนี่ยแหละอืม ค่ะ อืม ค่ะ รับลูกกันอืม
พอไปยังไงเสร็จปั๊บบอกคุณหมอคุณหมอบอกว่ายังไม่เป็นไปตามนั้นเลยผมก็กลับมาที่ท่านอธิบดีอีกทีหนึ่งเราทำกันอย่างนี้มาโดยตลอดนะครับนี่คือตลอด
อืม
เกือบหนึ่งร้อยวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับถึงตอนนี้คุณหมอสรุปว่าก็ทางโรงงานเขาก็ หยุดปรับปรุงแล้วใช่ไหมครับคุณหมอครับ
คือคือมีคำสั่งของอุตสาหกรรมจังหวัดออกมารอบครั้งหลังจากที่กรมควบคุมมลพิษส่งคนตรวจ ตรวจกลิ่นนะครับกลิ่นมันเกินค่ามาตรฐานแล้วก็มีคำสั่งอุตสาหกรรมจังหวัดให้หยุดปรับปรุงชั่วคราวบางส่วน
ครับ ครับ
สี่สิบห้า วันเริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า ตุลาคมถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนครับ
ครับ
ระหว่างที่ สี่สิบห้า วันนี้กลิ่นก็ยังโชยมาเรื่อยๆครับไม่ได้รับการแก้ปัญหาแต่อย่างใดชาวบ้านก็ยังเดือดร้อนอยู่
ครับ ครับ
ครับผมพอ เริ่มเข้าเดือนพฤศจิกายนก็ลม ลมมันเปลี่ยนทิศครับมันมันก็จะพัดพาลงมาทางบ้านทางตำบลขวาวโดยเฉพาะมาทางบ้าน
ครับ อ่าไปหาพี่ผู้ใหญ่ไปร้อยเอ็ดครับ
ผู้ใหญ่สถิตครับ เหม็นกันทั้งตำบลละครับทางขวาวแต่ว่า
อืม
ส่วนพวกที่อยู่เหนือลมก็ได้รับบรรเทาเบาบางลงนึกว่าเขามาปรุงแก้ไขแล้วแต่ว่าความเดือดร้อนก็ลงมาฝั่งนี้ครับก็เลยได้มีการประชุมปรึกษาหารือกัน
ครับ <laughs> โอ้ คิดว่าเขาปรับปรุงที่ไหนได้ทางลมเปลี่ยนแต่ว่าพอมาแต่มันเปลี่ยนมาหาพี่ผู้ใหญ่นี่ใช่ไหมพี่ผู้ใหญ่
ครับ ครับเดือดเดือดร้อนอย่างหนักเลยฝั่งทางฝั่งทางเสลภูมิครับทางตำบล
อ่า หนักเลยทีนี้ ครับ
อืม
ขวาวครับ
ครับ สุดท้ายจบยังไงตอนนี้คุณหมอ
ค่ะ
สุดสุดท้ายพวกเรา เห็นว่า ระดับจังหวัดยังแก้ไขปัญหาไม่ได้ผมก็เลย ได้ รับการช่วยเหลือจาก ท่านสสปิยวัฒน์พันฉายสายเชื้อครับเป็นสส
ครับ
ยโสธรเขตหนึ่งครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งเป็น ผู้ที่ ได้ลงมาดูแล้วก็ ฝากเรื่องให้เข้ามาที่ท่านมายื่นเรื่องให้ที่ กรรมาธิการ
อืมเข้ากรรมาธิการของสภาอ่าเข้ากรรมาธิการของสภา
อุตสาหกรรม สภาผู้แทนราษฎร ครับ ครับแล้วก็เขามีหนังสือเรียกพวกผมนะครับกลุ่มทีมงาน
อืม ครับ
กลุ่มคนรักสุภาพตำบลเดิดรวมทั้งผู้ใหญ่สถิตได้เข้ามาชี้แจงที่สภาครับ
ครับโรงงานมาด้วย
แล้ว ครับแล้วก็เขาก็เรียกหน่วยงานต่างๆนะครับ
ครับ
กรรมาธิการอุตสาหกรรมก็เรียกหน่วยงานต่างๆของจังหวัดเข้ามาด้วยรวมทั้งโรงงานด้วยครับ
อืม จนสุดท้ายตอนนี้ต้องตอนนี้ถือว่าสรุปตอนนี้ก็คือว่าปิดปรับปรุงชั่วคราวจนกว่าจะ
ก็ ก็ก็ให้ข้อมูลกันบางส่วน
แก้ไขได้
ทีนี้
ครับ
ทีนี้ รออีกครับสักเกือบเดือนครับ เนื่องจากความเดือดร้อนของชาวบ้านเนี่ยมันเป็นบริเวณกว้างท่าน
ครับ
ขอขอบคุณท่านประธาน กรรมาธิการอุตสาหกรรมท่านวรสิทธิ์ กันตินันนะครับที่ท่านได้เล็งเห็นท่านก็ลงพาทีมลงไป
ครับ
ลงพื้นที่ครับ
อืม
ลงพื้นที่โรงงานเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาครับ
ครับ ครับ
พอท่านลงแล้วมีชาวบ้านก็ไปต้อนรับแล้วก็ ลงไปพื้นที่โรงงานมีชาวบ้านก็เดือดร้อนจริงแล้วก็เหม็นจริง
ครับ
ท่านดูแล้วท่านก็
ครับ
มีการประชุมอีกวันต่อมาวันที่สิบสามธันวาคมที่ศาลากลางจังหวัดครับ
ครับ
ก็หน่วยงานต่างๆรวมทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดรองผู้ว่าด้วยครับก็เข้าประชุมกัน เต็มครับทั้งนายอำเภอทั้งส่วนต่างๆครับ
ครับ
ก็สรุปก็คือ
สรุปว่าเขาก็ต้องปิดปรับปรุง
ครับ แล้ว วันนั้นมีแจ็คพอตอยู่อย่างหนึ่งครับคือว่า หมอไม่เคยทราบมาก่อนว่า ใบอนุญาตโรงงานเนี่ยมันจะมี เงื่อนไข
ครับ
ใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานเขาเรียกรงสี่นะครับมันจะมีเงื่อนไขแนบท้าย
ครับ
ของการ ปฏิบัติให้โรงงานปฏิบัติก่อนที่จะเปิดดำเนินการหรือว่าระหว่างที่ดำเนินการ
ครับ
เขาเขาเรียก เงื่อนไขรงสี่ แนบท้ายหมอก็เพิ่งได้วันนั้นนะครับเพิ่งไปไปดูไล่ดูได้ดูแต่ละข้อ
อืม ครับ
น่าตกใจครับ คือโรงงาน ผิด ในเรื่องของเงื่อนไขหลายๆข้อครับ
อืมอืมเอาไม่เป็นไรคุณหมอครับอันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราละไว้ก่อนแล้วกันนะให้ไอ้
ก็เลย ก็ก็เลยได้มีการ
อืม
กลไกของรัฐเขาดำเนินการไปเนาะแต่ว่า
คุย ครับให้กลกลไกรัฐก็เลย
ครับ
สั่งปิดโรงงานลงวันที่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาครับให้ปิดโรงงานจนกว่าจะปฏิบัติตามเงื่อนไขทุกทุกอย่างก่อนค่อยค่อยเปิด
อ่า ครับ อืม
ดำเนินการครับ
ถึงจะเปิดได้อีกทีก็เลยต้องปิดเลยตอนนี้ทำเสร็จปั๊บแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งพี่ผู้ใหญ่ตอนนี้
ค่ะ
ครับ
อากาศก็ดีแล้วใช่ไหมกลับมาพ่อใหญ่แม่ใหญ่นี่ก็
ครับก็กลับมายิ้มกันได้อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
อืม
รอลุ้นเดี๋ยวเขามาเปิดอีกจะเป็นยังไงต่อเนาะ ท่านอธิบดีครับท่านอรรถพลครับ
ก็ยังเป็นห่วงห่วงอยู่ครับพี่ถนอมครับ
ครับ
เออปัญหาแบบนี้มันเยอะไหมท่านครับ เพราะว่าที่พวกเราเจอมาซึ่งผมผมตอนแรกเนี่ยผมคิดอย่างนี้ครับว่าเวลาเจอคุณหมอบอกมาปั๊บโอเคเดี๋ยวเราบอกท่านผู้ว่าอ่าผู้ว่าลงไป
อืม ค่ะ
นะครับผู้ว่าลงไปแล้วก็เดี๋ยวเรียนท่านอธิบดีเพราะท่านบอกเราไว้ว่าทุกการก่อเหตุมลพิษไม่ว่าจะน้ำอากาศอะไรต่างๆเหล่านี้บอกมาเราประสานและท่านก็สั่งการเดี๋ยวนั้นทันทีเลยนะครับ
อืม ค่ะ
คิดว่าปัญหามันจะน่าจะแก้ไขได้เร็ว เอาเข้าจริงๆไม่เร็วเลยและต้องใช้เวลาค่อนข้างยาวนานบางแห่งนี้ยังไม่จบเลยผ่านมาเป็นปีแล้วครับท่านอธิบดี
ใช่ใช่ค่ะ
ทำไมเรื่องพวกนี้มันถึงแก้ยากแก้เย็นยังไงครับท่านครับ
คือถ้าพูดกันตรงๆเนี่ยหน่วยงานที่รับผิดชอบกฎหมายนะครับ หน่วยงานที่ที่จะต้องบังคับใช้กฎหมาย ต้องเอาจริงเอาจังมากกว่านี้นะครับ
ครับ
คือถ้าเราไม่เอาจริงเอาจังเรื่องกฎหมายเนี่ย มันก็ถูกยืดเยื้อกันมา ไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวครับ ผมก็เห็นหลายเรื่อง บางเรื่องนี่ชาวบ้านทนทุกข์มาเป็นสิบปีนะฮะ
ครับ ครับ
ที่ระยองนี่ผมยื่นฟ้อง พันสามร้อย ล้าน นี่ล่าสุดผมยื่นฟ้องที่แปดเลี้ยวอีก พันแปดร้อย ล้าน สร้างความเสียหายมากมาย
อืม
สุดท้ายเนี่ยเมื่อสาวไปสาวมาเหมือนที่คุณหมอบอกนะ ระเบียบกฎหมายนะครับ เงื่อนไขใบแนบท้ายใบอนุญาตมันมีระบุอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบตามกฎหมายเนี่ย เอาจริงเอาจังนะครับ ผมว่าเรื่องอย่างนี้มันก็คงไม่ทำให้ชาวบ้านจะต้องมาทรมานกันหลายๆเดือนนะครับมอง
ครับ
อืม
แค่ผลประโยชน์ของชาวบ้าน มองแค่ผลกระทบที่ความเดือดร้อนของชาวบ้านแค่นี้ผมว่ามันก็ทำได้แล้ว อันนี้แหละครับคือสิ่งที่หน่วยราชการควรจะต้องต้องปรับการทำงาน
อืม
ไม่ใช่ปล่อยว่าจะต้องไปถึงกรรมาธิการก็ต้องไปชี้แจง
ครับ
ผมก็ให้ลูกน้องจากอุบลไปชี้แจงที่กรรมาธิการต่อไปเสริม
ครับ
ไปช่วยนะครับ นี่แหละคือบทเรียนบทเรียนที่ทำยังไงให้หน่วยราชการที่รับผิดชอบพื้นที่เนี่ย จบปัญหาให้ได้ภายในพื้นที่ นี่แหละครับ เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
อืม ซึ่งซึ่งท่านพูดตรงนี้น่าคิดมากเพราะว่า
ค่ะ
อย่างกรณีเนี้ยที่ที่โรงงานยางพาราเนี่ยที่ยโสเนี่ย
อืม
คือถ้าไม่มีหัวเรือขับเคลื่อนแล้วเสียสละและพร้อมที่จะเสี่ยงด้วยนะเพราะเรื่องแบบนี้มันมีความเสี่ยงอยู่ใช่ไหมครับท่านทีวีถ้าไม่มีถ้าไม่มีหัวเรือหัวเสี่ยงแบบนี้เนี่ย
ใช่ครับ
อืม
มันยากที่จะได้รับการแก้ปัญหาเหมือนกันนะครับท่านนะ
ถ้าไม่มีคุณหมอไม่มีผู้ใหญ่บ้านไม่มีชาวบ้านที่มาเรียกร้องเนี่ยเขาก็ทนทุกข์กันอยู่อย่างเงี้ยฮะ
อ่า
อืม
และบางพื้นที่นี่มีอิทธิพลอีก บางพื้นที่ชาวบ้านก็ถูกคุกคาม
ใช่ครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้านถูกคุกคาม บางทีก็คนที่เป็นแกนนำก็ถูกคุกคามก็มีนะ
อืม
ค่ะ
ซึ่งคุณหมอเล่าให้ฟังว่ากว่าที่ชาวบ้านจะยอมมาร่วมมือด้วยเนี่ยเมื่อเมื่อทุกอย่างเห็นว่าเออเขาลงมาให้ความสำคัญแล้วนะตอนแรกก็ชวนใครมาก็รีรอรออยู่เหมือนกันทั้งที่ตัวเองได้รับผลกระทบเต็มๆนี่ผมก็
อืม ก็กลัวกันอืม ค่ะ
ชื่นชมแล้วก็ชื่นใจด้วยท่านผู้ใหญ่สถิตแล้วก็ พี่กำนันตำบลขวาวด้วยนะก็เอาจริงเอาจังกันหมดเลยนะฝั่งร้อยเอ็ดก็ขับเคลื่อนเรื่องนี้กันอย่างเป็นเรื่องเป็นราวใช่ไหมครับพี่ผู้ใหญ่ครับ
คุณหมออืม
ครับ ก็
อยากให้ตามต่อนะครับผมอยากให้ตามต่อ
เต็มที่นะครับเพื่อเป็นการ
ต้องเกาะใกล้ชิด
บำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับให้กับชาวบ้านนะครับที่เขาได้รับความเดือดร้อนจริงๆนะครับ
อืม คือถ้ามันเป็นน้ำเสียแล้วมันอยู่ในที่หนึ่งแล้วถ้าไม่เกี่ยวกับเราเราก็ยังพอมองข้ามได้นะแต่ว่าอากาศอากาศกลิ่นเนี่ยมันปิดจมูกเราไม่ได้มันต้องได้กันทุกคนนะแล้วก็วันนี้การมีส่วนร่วม
ค่ะ อืม กระทบเป็นวงกว้างเลยนะคะ
นะครับ เออบางเรื่องนะครับท่านอธิบดีครับอย่างที่ผมไม่เคยเล่าให้ท่านฟังว่าที่พวกเราทำกับคุณหมอก็ดีเนี่ย
อืม
ที่เราขับเคลื่อนไปบางเรื่องเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้
ค่ะ
ถึงขนาดเจ้าของโรงงานมาขอพบผมที่นี่
มาหาพี่ถนอมเลย
ส่งผู้ใหญ่มา
ถามหาเลยคุณถนอมอ่อนเกตพลคือใครนะคะ
เออ คือเรื่องแบบนี้ผมบอกว่าไอ้ที่คุณหมอเสี่ยงแล้วเนี่ยไอ้เราก็บอกจะทำไหมเรื่องแบบนี้จะทำไหม
อืม
นะก็ต้องถามท่านอธิบดีท่านเอาผมก็เอากับท่านอ่ะสู้กับท่านช่วยกับท่านแต่ท่านก็เอาจริง
ค่ะ
ไปแก้ให้ตรงเหตุดี
เอาจัง
อืม
กว่าครับไปแก้ให้ตรงเหตุดีกว่า
อืมใช่ใช่ใช่นะครับก็ชื่นใจชื่นใจวันนี้ก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้ท่านฟังว่าสิ่ง
ค่ะ
อย่าเพิ่งหยุดครับอย่าเพิ่งหยุดอยากให้ให้ให้ตามดูกันต่อ
ที่ท่านทำ เพราะยังไม่จบใช่ไหมครับคุณหมอใช่ไหมพี่ผู้ใหญ่ใช่ไหมเรื่องนี้ยังไม่จบนะ
อืม
ครับผม
ยัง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 ไม่จบครับ
หลัง
เราก็ยังดำเนินการแล้วก็เก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ
อืม
แล้วก็
ครับ
ก็หาช่องทางที่จะจะดูว่า ให้ทุกฝ่ายได้ได้ แก้ไขแก้ตัวนะครับ
ครับ
ในการที่จะมาร่วม
ครับ
บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ให้ ชาวบ้านครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าช่วย
อืม
กรณีนี้จะเป็นตัวอย่างเลยนะฮะสำหรับชุมชนอื่นๆก็
แต่โรงงานอย่างเดียวนะครับ
อืม
ด้วยที่ชุมชนอื่นก็เดือดร้อนก็จะเห็นในชุมชนเราเนี่ยเป็นตัวอย่างด้วย
ครับ
ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีฮะ
ครับด้านหนึ่งผมเองก็ต้องไม่ว่าจะยังไงก็ตามก็ต้องขอบคุณทางผู้ประกอบการเขาด้วยแหละผมเข้าใจว่าเขาก็พยายามจะปรับแก้แต่มันไม่ง่าย
อืม
กับสิ่งและกับกับสิ่งที่เขาต้องทำและกับการหยุดที่ต้องต้องเสียเงินเสียทองไปแต่ว่าไม่แก้ไม่ได้นะครับวันนี้ชาวบ้านเอาจริงเอาจังแล้วก็ส่วนราชการก็ลงไปถึงพื้นที่วันนี้ก็คลี่คลายไปแล้วระดับหนึ่ง
ค่ะ
ก็ขอบคุณพี่ผู้ใหญ่สถิตสะเดาด้วยนะครับหมู่ที่สามตำบลขวาวอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็พี่น้องชาวร้อยเอ็ดวันนี้ได้อากาศดีกลับมา
อืม ค่ะ ยิ้มได้แล้วเนาะ
คุณหมอวิรชัยสายศรี
ค่ะ
นะครับที่ท่านก็เสียสละอันนี้เราก็ชื่นชมในแง่ของว่า ไม่ละทิ้งชาวบ้านไม่ละทิ้งบ้านเกิดดูแลพี่น้องประชาชนนะครับนำเรื่องนี้มาและท่านอรรถพลที่
อืมค่ะ
ช่วยเป็นกลไกขับเคลื่อนนะครับจนกระทั่ง ดีในระดับหนึ่งแล้วในขณะนี้แต่ว่าอย่างที่ท่านบอกว่ายังไม่จบยังต้องทำต่อ
ดีขึ้นแล้วเนาะอืม ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณหมอวิรชัยกับพี่ผู้ใหญ่ทั้งสองท่านสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับทั้งสองท่านนะ
ครับ ครับสวัสดีปีใหม่
ครับครับ
สวัสดี
พี่
ครับสวัสดีครับ
ปีใหม่นะครับทั้ง
ถนอมท่าน
พี่พี่ถนอม
สามท่านครับ
อธิบดีขอ
ครับ
ใหม่ครับ
ขอขอบคุณท่านอธิบดีด้วยครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ถนอมด้วยครับ
ครับ
ถ้าถ้าไม่มีพวก
ครับ
ค่ะ
ท่านผมก็คง ลำบากเหมือนกันครับ ผมขอบคุณครับ
อืม
ช่วยกันช่วยกันเดี๋ยวผมขออนุญาตคุยกับท่านอธิบดีต่ออีกนิดนึงนะครับขอบคุณคุณหมอแล้วก็พี่ผู้ใหญ่ทั้งสองท่านขอบพระคุณครับสวัสดีปีใหม่สองท่านนะสวัสดี
ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ครับครับ
ครับ
ใหม่
สวัสดีครับพี่
ครับครับ
ครับ
ถนอมครับน้องจิมมี่
ขอบคุณครับเช่นกัน
ครับ
ครับท่านอธิบดีครับ
ครับ
ครับ